สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนเด้อ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับ เช้า เอ้ย เช้าเพิ่นว่าแลงครับ ยามมื้อแลงวันที่สิบแปดเมษายนนะครับ พี่น้อง หลังจากปีใหม่ไทยปีใหม่ลาวนะครับ สงกรานต์เทศกาลสงกรานต์เนาะ หลายคนก็สิได้กลับบ้าน ไปเฮ็ดงานเฮ็ดกะ เอ้ย หลายคนก็สิได้กลับไปทำงานทำการนะครับ หลังจากที่กลับมาบ้านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็กำลังเฮ็ดกินแลงครับพี่น้อง กำลังนึ่งข้าวไว้ พอ พอดีว่าสองทุ่มนะครับ สิได้ไปส่งหลานเขยไปขึ้นรถอยู่ในเมืองนะครับ ก็เลยฟ้าวเฮ็ดแนวกินแนวอยู่ไว้นะครับ ถ้วยก็บ่ทันได้ล้างซ้ำพี่น้องเห็นถ่ายว่าหั้นนี่เนาะ มื้อนี้ก็สิหมกหม้อหน่อไม้นะครับ พอดีหาใบตองบ่ได้ก็เลยว่าสิหมกใส่หม้อโลด เพื่อความสะดวกเนาะ เพื่อความแบบว่าสะดวกสบายของเรานั่นล่ะ มันก็พอพอกันนะพี่น้อง หมก หมกหม้อกับหมกใบตอง แต่ว่าหมกใบตองมันสิแบบว่าหอมกว่าเนาะ สิหมก <coughs> หน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับพี่น้อง หมกตำข้าวเบือใส่ให้มันอั่วรั่วจักหน่อยนะครับพี่น้อง กกไม้ก็บ่ทันได้รดดอกครับ แดดอยู่ ว่าสิตำเครื่องตำหยังแล้วนะครับ ค่อยสิล้างถ้วยนะครับ พอดีว่าเฮ็ดแล้ว พวกครกสากเฮ็ดแล้วจั่งสิล้างเทื่อเดียวเนาะ อันนี้ก็กินแต่เมื่อคืนยังบ่ทันได้ล้างครับ กลายมายามมื้อเช้าก็แช่ไว้เนาะ ล้างยามมื้อแลงเทื่อเดียวนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อุ่นข้าวอยู่ครับ ร้อนร้อนพี่น้องมื้อนี้ก็ดาย โอ้ อุ่น ดังไฟอุ่นข้าวอยู่ครับ เดี๋ยวสิ สิซอยหัวฉิไคร้ตำนะครับ ตำเครื่องนะครับ แล้วก็สิตำข้าวเบือ แล้วก็สิเอาย่านางมาคั้นมาอ๋อนะครับ หน่อไม้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมวัตถุดิบก่อนครับพี่น้อง มันสิโดนเนาะ ต้องฟ้าวเฮ็ดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยมันค่ำไวนะครับ อาบน้ำอาบในก็สิทุ่มสองทุ่ม ไปพี่น้องไป ตำเครื่องแล้วแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะมีหัวฉิไคร้ซอย บักพริก หัวผักบั่วเกลือนะครับ ตำให้มันแหลกก่อนแล้วก็เอาข้าวเบือมาตำนะ ข้าวเบือที่เราแช่น้ำอะครับ ข้าวสารเหนียวเนาะ เมื่อย ร้อนแดดพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเก็บย่านางกับผักอีตู่ครับ เบิ่งผักอีตู่งามบ่ครับ เต็มฮางเลย งามโพดงามโพครับ ก็บ่มีผู้กินบาดนี้ สี่ห้าโมงก็ยังแดดเปรี้ยงๆอยู่พี่น้องเอ้ย จั่งมันคัก แดดประเทศไทยก็ได้ เนาะ กกไม้ก็บ่ทันได้หดดอก เฮ็ดแนวกินแล้วก่อนจั่งสิหด ล้างถ้วยล้างชามแล้วพู้นล่ะครับ ให้มันร่มร่มก่อน เบิ่งยานางก็หลายพิลึกพิเหลือครับ ตำบ่รึคั้นเอาโลด งามคักงามแหน่พู้นน่ะพี่น้อง เก็บปานใดก็บ่เบิดดอก ปานนี้ เดี๋ยวไป ไปล้างแล้วก็ คั้นเอาดีกว่า ผมคั้นว่า ผมคั้นไวกว่าตำอีก ผมยองเอาอะนะครับ ลางคนก็สิว่าคั้น ส่วนมากเขาเจ้าว่ายองนั่นล่ะ ผม บ้านผมว่าคั้นนะ คั้นยานาง อยากแกงหน่อไม้ก็อยาก แต่ว่าเครื่องบ่ครบน่ะครับ ทันได้ไปตลาดอยู่ ไป พอแล้วพี่น้อง ดอกกุหลาบก็ได้ พวกนี้เหี่ยวเบิดแล้ว ตายเบิดแล้ว ดอกมันเฒ่าแล้วเนาะ อันนี้กำลังสิขึ้นครับ ผมมักดอกกุหลาบบ้านบ้านนะครับ งามดี นี่ครับ จักหน่อยก็บานมื้ออื่นมื้อฮื้อ มันบานแล้วมันอยู่บ่ได้โดนคือยาม ยามฝนยามหนาวครับ เพราะว่ามันแดดร้อนเนาะครับพี่น้อง เก็บผักอีตู่คุณตู่ก่อนครับ บ่ทันได้ส่วยครับ หักเอาโลดครับ เพราะว่า แฮ่งหักจำเท่าใดมันแฮ่งแตกขึ้นไวครับ พอละ หลายแล้ว ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปส่ายข้าวก่อน ลืมเอาหมูออกจากช่องฟรีซพี่น้องเอ้ย โอ้ย จักแม่นสาดคัก ระหว่างท่าหมูครับ ผมเอาหมูไปต้มกับน้ำร้อนจักคราวก่อนเนาะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ซาลาเปา คือแสงหลายแท้วะ ซาลาเปาไอ้ ซาลาเปาคุณยายครับพี่น้อง ร้านอยู่พิบูลเนาะ เมื่อวานผมขากลับมาผมผ่านพิบูลผมก็เลยซื้อ นี่ครับพี่น้อง ร้านนี้แซ่บเด้อ เพิ่นบ่ได้ให้โปรโมตดอก แต่ว่าผมซื้อประจำนะครับ เรือนผมมักเบิดทุกคนเลยครับ อันนี้ไส้หมูแดงครับพี่น้อง แซ่บคักเลยพี่น้อง ของดีพิบูลนะครับ ไส้ที่แซ่บก็มีไส้ มันแซ่บทุกไส้อะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด แต่ว่าผมมักอะไส้หมูสับครับ กับไส้ถั่วแดง แซ่บเนาะผมว่า เขาขายลูกละสิบบาทครับพี่น้อง ลูกนี้ มันคือขาว แดดมันส่องครับพี่น้อง ลูกละสิบบาทผมก็ว่าพอกินครับ อันนี้ที่มีแครอทนี่ไส้ ไส้หมูสับ อันนี้ที่แต้มสีแดงแดงชมพูเนี่ย ไส้หมูแดงครับ เหลืออยู่สี่ลูกเนาะ ไส้แบบเต็มแรงเลยพี่น้อง อันนี้ไส้เบิดเลยพี่น้อง บ่ค่อยเห็นนะครับ แดดมันส่อง หมูฟดล่ะ เดี๋ยวผมสิเอามาซอยครับ เหลือแต่หมูอย่างเดียว น้ำยานาง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องก่อนพี่น้อง ครับ ได้กินข้าวเที่ยงซ้ำมื้อนี้ มาครับพี่น้อง ไป มาพี่น้องมา เตรียมเครื่องครับ สิตั้งไฟ อันนี้ก็ เครื่องกับข้าวเบื่อเราเนาะ เอามาละลายน้ำยานางก่อนครับ มันสิเป็นก้อนเนาะ เห็นบ่นะครับ เราต้องมาละลายน้ำยานางก่อน แล้วเราก็สิหน่อไม้ครับหน่อไม้นิดเดียวดอก ใส่ลงไปครับ อ๋อจนน้ำมันบกพู้นเด้พี่น้อง ก็สิขุ่นเอเล่นะ ใส่หมูสามชั้นครับ เน้นๆเลย ผมเอาไปต้มก่อนเด้อพี่น้อง ให้มันละลายเนาะ พอดีว่ามันบ่ละลายครับ ผมลืมเอาออกจากช่องฟรีซ ไปต้มแล้วมาหั่นเนาะ แล้วก็ผมสิใส่ผงชูรสครับ ใส่สองช้อนชานะครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ผมสิเอาไป นี่ครับ แล้วสิใส่ปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดกต้มเด้อครับเนี่ย ใส่ให้มันนัวปลาแดกไปโลดนะครับ จั่งบ่ยาก ส่วนอันนี้ผักสิใส่ทีหลังครับกับบักพริกหลอนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเอาหม้อไปค้างไฟก่อนครับ อือ ถ่านก็ลุกอื้อๆ อืม อ๋อจนน้ำมันบกพู้นล่ะครับพี่น้อง จนมันหนืดเนาะ จนข้าวเบื่อมันสุก จนหมูสุก เดี๋ยวท่ามันตอนมันฟดครับ นะพี่น้องอย่างที่บอก มันคนนิดเดียวก็จวดจวดอยู่ก้นหม้อแล้วครับ แนวว่ามันเป็นข้าวเบื่อนะครับ มันเป็นแป้งเหนียว อ๋อจนน้ำมันแห้งพู้นนะครับ แห้งแห้งอุจุพู้นล่ะครับพี่น้อง แบบ ก็สิว่าแห้งเลยก็บ่แม่นครับ แบบเหนียวเหนียวอะครับ น้ำบกบก เราก็จั่งใส่ผักใส่บักพริกหลอเนาะ เราสิคนไปเรื่อยเรื่อยครับพี่น้อง อย่าปะให้หม้อมันอันนี้นะครับ มันสิไหม้ก้น ยามนี้ยามแล้งครับ ใบตองอยู่บ้านผมมันบ่ค่อยมีครับ มันมีอยู่มันก็แห้งครับ มันบ่เป็นตาห่ออะครับพี่น้อง ก็เลยใช้วิธีหมกหม้อไปเลยนะครับ อืมครับ จวดจวดก้นหม้อ เราต้องคนอยู่บ่เซาเดะครับ คนเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆพู้นล่ะครับพี่น้อง สิเหนียวตุ้ยๆแนวนี้ครับ แดดก็แดด โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิเอาบักพริกหลอใส่ครับ จวดจวดแล้วเดะเดี๋ยวนี้ ต้องคนจนน้ำมันงวด แห้งพู้นล่ะครับ จั่งค่อยสิใส่ผักนะครับ เดี๋ยวจักคราวก่อนพี่น้อง ผมคนให้มันแห้งแห้งจักคราวก่อน เอาล่ะพี่น้องแห้ง ผมสิใส่ผักนะครับ นี่ ผักหอมบั่วกับผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่ใส่หลายมันก็สิบ่ อันนี้เดะพี่น้อง ใส่หลายโพดมันก็สิหืนครับ ใส่พอดีพอดี คนจักหน่อยให้ผักสลบพู้นล่ะครับ เดี๋ยวผมสิปรุงแล้วไปชิมให้เบิ่งครับพี่น้อง ผมชิมแล้วล่ะ มัน อ่า นัวพอดีแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวผมสิไปตุ้ยกับข้าวเหนียวเหนียวให้เบิ่ง นี่พี่น้อง น่ากินบ่ครับ เฮ็ดแล้วใหม่ใหม่ร้อนร้อน เหนียวตุ้ยตุ้ยเด้อครับนี่ อืม เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งครับพี่น้อง ข้าวปั้นร้อนร้อนนะครับ โอ้ สั่วสิเฮ็ดแล้วแดดยังส่องอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้มืดเลย โอ้ย ยังบ่ทันได้ตะเว็นตกดินเลย นี่ครับพี่น้อง โอ้ แดดมันส่องเนาะ คือสิเห็นอยู่ดอกครับ บ่คือร้อนแท้ ข้าวเหนียวร้อนร้อนครับ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่ง ร้อนครับพี่น้อง เราก็ออกจากหม้อใหม่ใหม่ครับ เหนียวเหนียวเลย คำใหญ่บ่ได้เด้อพี่น้องมันร้อน นัวดีเป็นตาหน่ายครับ นัวปลาแดกเนาะ มันก็สิเหนียวแน่เลยพี่น้อง หมกหม้อเนาะ ผมมักใส่ผักอีตู่หลายๆครับ พริกหลอครับ อืม ตายๆคือเผ็ดแท้หน่วยนี่ อืม เอามากินอ่างหน้าพี่น้องเนาะ ผู้ที่ ผู้ใดที่แบบอยู่ไกลบ่มีย่านางก็ได้เด้อครับพี่น้อง ตำแต่ข้าวเบือก็ได้ มันก็สิออกเป็นสีใสๆ เหลืองๆเนาะ อันนี้มันออกเป็นสีช้ำๆแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันมีน้ำย่านางครับ อืม คือสิแล้วแลงล่ะผม ซาลาเปาสองก้อน ร้อนเดะเดี๋ยวนี้พี่น้อง ไปพอกินข้าวแลงผู้เดียว ผมก็สิฟ้าวอัดคลิปฟ้าวลงนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกครับ มื้อแลงว่าสิไปส่งหลานเขยครับ อยู่ในเมืองนะ มาครับ อืม รสชาติได้อีหลีครับ หมูตอนใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง ร้อน อีกคำหนึ่งครับ คำสุดท้ายแล้ว อืม แซ่บครับ โอ้ เผ็ด บักพริกหลอสองหน่วย เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็สิได้เก็บบรรยากาศไว้ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับเนาะ กะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดหมก หมกหม้อหน่อไม้ให้เบิ่งอีกนะครับ ใส่หมูสามชั้นเนาะ กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ครับพี่น้อง อ่า ก็สิฝากพี่น้องนะครับบ่ข้ามโฆษณานะครับ มีหยังก็คอมเมนต์มาเว้าจากันได้ครับ อยากเบิ่งเมนูใดนะครับ อ่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีวัตถุดิบก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องนำเด้อครับ ฝากคลิปไว้นำเด้อครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย